สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแอปดีๆมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ต้องการจะเริ่มทำเพลง โดยเพื่อนๆมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถทำเพลงได้ โดยแอปที่ผมจะแนะนำนี้รับรองได้เลยว่าฟรีและดีแน่นอนครับ โดยเพื่อนๆสามารถหาดาวน์โหลดแอปนี้ได้ที่ Play Store เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการติดตั้งแอปเสร็จแล้ว ก็ทำการกดเข้าไปในแอปได้เลยครับ เมื่อเข้ามาในแอปหน้าแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะสอนแค่วิธีการใช้เพียงคร่าวๆเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยอะไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะมาทำคลิปสอนอย่างละเอียดทีหลังนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเริ่มทำเพลงให้กดไปที่เครื่องหมายบวกสีแดงนะครับ จากนั้นก็เลื่อนมาที่ สีเขียวที่เขียนว่า MIDI Instrument นะครับ กดเข้าไปเลย ก็จะมีหน้าให้เลือกเครื่องดนตรีนะครับ โดยปกติแล้วเมื่อผมทำเพลงผมก็จะเลือกเขียนลายกลองก่อนนะครับ เราก็เลือกไปที่ดำหรือเพื่อนๆสะดวกที่จะเขียนอะไรก่อนก็เลือกอันนั้นได้เลยนะครับ นี่คือกลองที่ผมดาวน์โหลดไว้เสร็จแล้วนะครับ คือถ้าเรากด ดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นเป็นรูปก้อนเมฆเครื่องหมายถูกนะครับ สมมติว่าผมจะใช้กลองเป็น ป๊อปร็อกนะครับ ผมก็กดไปที่กลองหลังจากที่ผมทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือเพื่อนๆจะฟังเสียงของกลองก่อนก็ได้นะครับ ให้กดไปที่เครื่องหมายสามเหลี่ยม นะครับ สมมติว่าผมพอใจเสียงนี้ก็กดไปได้เลยครับ ตึ๊บ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ สำหรับการที่เพื่อนๆจะสร้างเสียงกลองขึ้นมานะครับ มีหลายวิธีมากวิธีแรกคือการเขียนเองครับ เขียนเอาเองครับ คือการ มาร์กไว้เป็นจุดๆ ส่วนวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ให้เพื่อนๆเห็นปุ่มสีแดงนี่ไหมครับ ให้เพื่อนๆทำการกดปุ่มสีแดงนี้ มันก็จะเริ่มอัดแล้วเราก็ตีไปเลย จากนั้นมันก็จะอัด เมื่อเราเสร็จสิ้นการอัดเราก็กดปุ่มสีแดงอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นเราเปิดลงมาดูครับ เราก็จะได้ลายกลองแบบนี้ครับ ลองฟังดู ครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆต้องการเพิ่มหรือลดเสียงกลองครับ ให้ปัดไปทางด้านซ้าย ก็จะมีขีดตรงนี้ครับ สามารถปรับลดเพิ่มเสียงกลองได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเสียงกลองให้ดูนะครับ ส่วนวิธีการเพิ่มเครื่องดนตรีอื่นก็กดไปที่เครื่องหมายบวก เสร็จแล้วก็ไปที่สีเขียว MIDI Instrument สมมุติว่าเราเลือกเบสก็กดไปที่เบส เลือกเป็น ดับเบสแล้วกัน ดับเบสหรือดูเบสนั่นแหละ นี่ครับ เราก็จะได้เบสเป็น2อัน ส่วนถ้าต้องการเพิ่มอีกก็กดที่เครื่องหมายบวก ไปที่ MIDI Instrument แล้วก็เลือก สมมติว่าเป็นเปียโน Electric Piano นี่ก็จะได้เปียโนเพิ่มมาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะสอนแค่วิธีการใช้เพียงคร่าวๆเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยอะไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะมาทำคลิปสอนอย่างละเอียดทีหลังนะครับ